สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาพบกับโอกาสสุดพิเศษในการเป็นเจ้าของที่ดินสวยๆ ทำเลทอง ใกล้โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ท ตำบลชิงโค อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาค่ะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับนักลงทุนที่มองหาทำเลดีๆ สำหรับสร้างรีสอร์ท วิลล่าตากอากาศหรือแม้แต่บ้านพักอาศัยส่วนตัวที่เงียบสงบและก็ใกล้กับทะเลมากๆเลยค่ะ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นี่นะคะคือโรงแรมหาดแก้วนะคะ และที่ดินของเรานะคะก็อยู่ถัดไปนะคะ อยู่ใกล้กันมากๆเลยนะคะ ทำไมที่ดินแปลงนี้ถึงน่าสนใจนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือทำเล ที่นี่นะคะตั้งอยู่ในย่านที่กำลังพัฒนา รายล้อมไปด้วยรีสอร์ทระดับไฮเอนด์ รวมถึงโรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ ทำให้เหมาะสำหรับการสร้างที่พักเพื่อปล่อยเช่า หรือทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยว อีกทั้งยังใกล้ทะเลและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของสงขลา บรรยากาศเงียบสงบ เป็นธรรมชาติสุดๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนแบบเป็นส่วนตัว นอกจากทำเลแล้ว ที่ดินแปลงนี้ยังมีจุดเด่นที่หลายคนตามหา นั่นก็คือระบบสาธารณูปโภคที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปาและที่สำคัญคือถนนทางเข้าที่เป็นถนนคอนกรีตอย่างดี ด้านหน้านั้นเห็นไหมคะ คือถนนคอนกรีตนะคะ แต่ทางเข้ามานี่คือถนนดินนะคะ เป็นถนนทางสาธารณประโยชน์นะคะ กว้างขวางรถยนต์เข้าออกสะดวก ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางเลยค่ะ ตอนนี้นะคะยังมีแปลงที่สวยๆว่างอยู่นะคะ ใครที่กำลังมองหาพื้นที่สำหรับปลูกบ้าน ขนาดกระทัดรัด หรือบ้านเดี่ยว บนที่ดินเนื้อที่เริ่มต้นที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางวา ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา ราคาเริ่มต้น สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ถึง สองล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ที่ดินยังว่างนะคะ ว่างเก้าแปลงนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยที่ดินว่าง ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมด เก้า แปลงด้วยกัน แต่บอกเลยนะคะ มีหลายแปลงที่ถูกจับจองไปแล้ว ขนาดเริ่มต้นที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางวา ไปจนถึงแปลงใหญ่สุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา ใครที่กำลังมองหาที่ดินขนาดกำลังดีสำหรับสร้างบ้านหรือแปลงใหญ่ๆสำหรับลงทุนต้องรีบเลยนะคะ ย้ำกันอีกครั้ง ราคาก็เริ่มต้นเพียง สี่แแปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ติดต่อคุณตุ๊ก ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ตอนนี้ยังว่างนะคะสำหรับใครที่ต้องการพื้นที่ใหญ่นะคะ ก็เลือกแปลงแบบร้อยตารางวาขึ้นไปนะคะ เพื่อทำบ้านพักตากอากาศหรือจะซื้อเป็นที่ดินเก็งกำไรนะคะ ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ รีบจับจองก่อนที่จะหมดนะคะ และที่สำคัญเลย หากเทียบราคากับที่ดินทำเลใกล้เคียงนะคะ จะเห็นว่าที่นี่ให้ราคาดีมากๆ ถ้าคุณเคยเช็คราคาที่ดินใกล้ชายหาด หรือย่านท่องเที่ยวในสงขลา จะรู้เลยว่าหลายแห่งเริ่มต้นที่หลักล้านกันทั้งนั้น แต่ที่นี่ให้คุณเป็นเจ้าของที่ดินทำเลศักยภาพได้ ในราคาหลักแสนเท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ข่าวดี สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไข หากจะซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอน พร้อมโอนเลยนะคะ สนใจก็โทรมาจองกันได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของสถานที่จริงนะคะ ท่านใดสนใจนี่ต้องรีบเลยนะคะ อย่างแปลงแรกนะคะ เราขายรวมเนาะ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม นะคะ เอส หนึ่ง โฉนดเลขที่ สี่หกแปดห้าศูนย์ เอส สอง โฉนดเลขที่ สี่ห้าห้าเจ็ดสี่ เอส สาม โฉนดเลขที่ สี่หกแปดสี่เก้า เนื้อที่รวมกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา ราคา สองล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แปลง เอส ห้า โฉนดเลขที่ สี่หกแปดสี่เจ็ด เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวา ราคา ห้าแสนสองหมื่นสามพัน บาท แปลง เอส หก โฉนดเลขที่ สี่หกแปดสี่หก เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางวา ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท แปลง เอส เจ็ด โฉนดเลขที่ สี่หกแปดสี่ห้า เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวา ราคา ห้าแสนสามพัน บาท แปลง เอส แปด โฉนดเลขที่ สี่หกแปดสี่สี่ เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวา ราคา สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน บาท แปลง เอส สิบหก โฉนดเลขที่ สี่หกแปดสามหก เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แปลง เอส สิบเจ็ด โฉนดเลขที่ สี่หกแปดสามห้า เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา ราคา ห้าแสนสี่พัน บาท แปลง เอส สิบแปด โฉนดเลขที่ สี่หกแปดสามสี่ เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา ราคา สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท แปลง เอส สิบเก้า โฉนดเลขที่ สี่หกแปดสามสาม เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา ราคา สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท